นี่ครับภูสวนทราย ลายเซ็นใหม่ล่าสุดเซ็นหลายคนนะครับเนี่ย
นะครับ
เซ็นมีคนมาเซ็นเยอะนะครับภูสวนทราย
โอ้เยอะครับ
เยอะแล้วใช่ไหมครับนี่ครับ
วันนี้4-5เกือบ10 ตัวแล้ววันนี้
นี่เจ้าหน้าที่ใจดีมากครับบอก10 ตัวแล้วครับวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเรา มาแคมปิ้งกันที่อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนะครับ วันนี้เรามาเจอกับพี่เรวัตนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเรามากินข้าวมื้อเย็นด้วยกันนะครับ ข้าวมื้อเย็นก็สนับสนุนจากพี่โอภาสครับกับพี่ปูนะครับ เสบียงสบายครับผมสบายอิ่มท้องครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน
มีหลายอย่างนะครับเต็มนะครับผม <laughs> โอเคครับโอเคครับ บรรยากาศยามเช้าวันนี้ ตี 5กว่าจะ6 โมงแล้วครับ เตรียมดริปกาแฟกินกันแล้ว คนรอกินอย่างเดียว นกสามัญประจำอุทยานแห่งชาติภูสวนทราย เขาคือนกมุ่นรกคอแดง ที่ใครๆมาที่อุทยานแห่งชาติภูสวนทราย ต้องเจอพวกเขาออกมาต้อนรับอยู่เสมอเลยครับ นกมุ่นรกคอแดงครับ นกระวังไพรปากแดงยาว เป็นนกที่พวกเราชอบอีกตัวหนึ่งนะครับ เราสามารถเจอพวกเขาได้ที่อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายเช่นกันครับ มาที่นี่ได้ถ่ายรูปนกระวังไพรปากแดงยาว พวกเราก็มีความสุขมากเลยครับ นกเสือแมลงหัวขาว เขาเป็นนกเท่ๆ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวหัวขาวๆ เขามีความว่องไว มาพร้อมกับเจ้านกระวังไพรปากแดงยาว ถ่ายเข้ามาได้เล็กน้อยเช่นกันครับ เจอทีไรก็ต้องถ่ายให้ได้นะครับ นกเสือแมลงหัวขาวครับ นกเขียวก้านตองท้องสีส้ม ครั้งนี้เขามาทั้งตัวผู้ เขามาทั้งตัวเมีย เขามาเล่นน้ำ เขามาดื่มน้ำให้เราถ่ายรูปกันแบบนานสองนานเลยครับ เราก็จัดภาพถ่ายจัดวิดีโอของพวกเขามาอย่างเต็มอิ่ม เต็มใจ เต็มคาราเบลเลยครับ รับชมกันแบบยาวๆกันไปเลยนะครับ นกเขียวก้านตองท้องสีส้มครับ เจ้านกระวังไพรปากเหลืองก็มากับนกระวังไพรปากแดงยาวเช่นกันนะครับ นกแซวสวรรค์เขาแวะมาโฉบดื่มน้ำเล็กน้อย เขาไปเกาะอยู่ไกลๆ ถ่ายวิดีโอมาได้ก็ดีใจสุดๆเลยครับ เพราะเจ้านกแซวสวรรค์เป็นนกที่พวกเราชอบมากอีกตัวหนึ่งเลยครับ นกกินแมลงอกเหลือง เขามากันเป็นฝูงๆ เขามากันหลายตัว เขามาดื่มน้ำ เขามากินน้ำ เราก็ต้องถ่ายพวกเขามาให้ได้นะครับ ตามด้วย นกแว่นตาขาวหลังเขียว เจ้าตัวนี้ก็มีความน่ารัก เป็นนกที่กินเมมของเราเช่นกันครับ เขามาทีไรก็ต้องกดชัตเตอร์ ถ่ายพวกเขามาให้ได้เช่นกันครับ นกแว่นตาขาวหลังเขียว น่ารักมากครับเป็นนกที่เราชอบนะครับ ตัวเล็กน่ารักสุดๆไปเลยครับ นกกระจ้อยคอขาว เขาก็มีความน่ารักอีกตัวนึงนะครับ เจอทีไรพวกเราก็ต้องถ่ายภาพเขาให้ได้นะครับ เขามีความน่ารัก คอขาวๆอกเหลืองๆ น่ารักสุดๆไปเลยครับ นกกระจ้อยคอขาวครับ นกแว่นตาขาวสีข้างแดง เขาก็แวะมาเล่นน้ำ เขาก็แวะมาดื่มน้ำ ถ่ายภาพพวกเขามาได้แค่ 2-3 ภาพครับ น่ารักอีกตัวนึงครับ นกแว่นตาขาวสีข้างแดงครับ เจ้านกจับแมลงจุกดำก็แวะมาเล่นน้ำนิดนึงนะครับ นกจับแมลงสีฟ้า เขาก็มาเล่นน้ำให้พวกเราได้ถ่ายรูปกันอยู่นานสองนานเลยครับ นกจับแมลงสีฟ้า น่ารักอีกตัวหนึ่งเลยครับ เจ้านกภูหงอนท้องขาว เขาก็มีความว่องไว มาเล่นน้ำแวบไปแวบมา แต่ก็ถ่ายภาพเข้ามาได้นะครับ นกมุ่นรกตาขาว เขามาเป็นเพื่อนเราอยู่เป็นประจำนะครับ มาอยู่ทั้งวัน ก็เก็บภาพเข้ามาเล็กน้อยครับ นกกินแมลงคอเทา ถ่ายที่อื่นก็ค่อนข้างถ่ายยากนะครับ ที่นี่สามารถถ่ายวิดีโอได้ ก็ดีใจสุดเลยครับ นกกินแมลงคอเทา เขามีหน้าตาแบบเท่ๆนะครับ นกกระจี๊ดไม่ทราบชนิดนะครับ เห็นว่าเป็นนกกระจี๊ดก็ถ่ายมาก่อนครับ นกอะไรผ่านมาเราก็ถ่ายมาหมดนะครับ นกอีแพดคอขาว เขาเป็นเจ้าของบ่อนะครับ นกเล็กๆมา เขาก็จะไล่เสมอๆเลยครับ เก็บภาพเข้ามานะครับ เป็นที่ระลึกครับ เพราะเขาอยู่ทั้งวันไม่ไปไหนเลยครับ นกจับแมลงอกส้มท้องขาว เขาก็แวะมาให้เราถ่ายรูปเช่นกันนะครับ นกหัวขวานจิ๋วคิ้วขาว เขามาหากินอยู่ในพุ่มไม้ใกล้ๆ ถ่ายวิดีโอมาได้เล็กน้อยครับ ครับสำหรับคลิปเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูสวนทราย ไปแคมปิ้ง ไปถ่ายนกของพวกเรา ก็ต้องขอจบลงที่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรา พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณมากครับผม